มันเป็นฤดูอยู่นะน้องปลาเนี่ย ช่วงนี้มันจะขึ้น
เอาละ
พ่อพ่อจับตรงเหงือกมันดิ
แกกลัวมันกินเอาไปเถอะ
ตัวเดียวมิ้น
อุ้มอุ้มกลัวมันตาย
แกกลัวมันบาดกัน
เออไม่ตายหน่ะน้องไหนทำเลยไง
ทำเลยทำเลยทำเลย
นี่ตัวเท่ากันไหมอ่ะพ่อ
เท่าเท่ากันเท่ากัน
ไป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 
ปั๊บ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 
เท่ากันค่ะ หนูหนูว่าเท่ากันนะต่ำกันไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่ไม่พ่อพ่อต้องให้แบนแบน
ฮะ
ไม่
เอา
มันก็ดูเหมือนเล็กว่ะ
เล็กกว่าหน่อยเล็กกว่าตัวนั้นค่ะ
มันเยอะเลยกว่าแรกวันนั้นนะ
ได้อีกตัวแล้วครับ เล็กฝ่าวันก่อนหน่อยหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอ่อตัวนี้น้ำหนักเกือบห้ากิโลเหมือนกันครับ
บอกว่าก่อนยาวไว้
เออ แล้วมันมีกี่จุดนี่ตัวนี้
พ่อเห็นหน้าขึ้นนิดนึงพ่อเห็นหน้า
แปดค่ะ
นับสินับสิ
แปด
แหมมนับสิมีกี่จุด มีจุดกี่จุดแหมม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แปดจุด
แปดนับตั้งแต่อยู่ในยอแล้ว
แปดจุดเหมือนกัน
ถ้าไปอย่างใต้เป็นวิดีโอก็ได้บอกว่ามันอย่างดุกดิก
อืม
เออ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 
อยู่เลยมันจดอยู่เลยหนึ่งปลา
อ่า
อ่า
ใต้เป็นวิดีโอได้
อันนี้ก็แปดจุดเหมือนกันปากกลายบ้านเราคลอง
ขามัน
ปางหลองเจ้าเออคลองบ้านเรา
ปลาใต้เป็นวิดีโอแต่ให้มันดุกดิกได้ลุงให้มันดุกดิก
อืม อันดุกดิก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 หน่อยดุกดิกหน่อยดุกดิก
ผมก็เลย
ขากระทุมขางันที่โดนเห็นไหม
หน่อย ดุกดิกหน่อย อ่
เออ
เห็นไหมมัน
า
มันมีปัญหา
ขุ่นไหม
ไม่มัน
อ่า
แล้ว
ขา
ฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เออไม่มันค้างมัน
อ่า
ฮะ
เออ ไปหน้าย่อหน้าย่อไป
อ๋อชื่อขุนมันนะลงน้ำไปล้างวัวตัวเดียว
อ่ะ ไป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 .
ไปก่อน